ว้าวเห็ดผึ่งดำครับ เห็ดผึ่งดำครับ ดอกงามขนาดนี้ เห็ดขาวดินครับ ดื้อขนาดเลยครับบ่อยากอายเลยนี่ ใกล้ๆหนึ่งนี่ เห็ดขาวดินครับดอกใหญ่ขนาดเลยครับ เห็ดแดงกอครับ เห็ดหลังแหล่ครับ เห็ดหลังไข่ครับ ปาดเพื่อนพี่น้องเห็ดผึ่งแอดอกนี่ว่าสุดยอดเลยหรือว่าเห็ดผึ่งเพื่อนพี่น้องเห็ดผึ่งแอหรือว่าเห็ดผึ่งคาเลือดครับดอกงามงามครับสีกลมกลืนครับ ใบใหม่แห้งครับ หัวกระบาครับ เสือครับว่าสิมาพอจังสีครับ ปาดตัวครับเห็ดผึ่งท่ามครับ เห็ดผึ่งท่ามวันนี้สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจอแดนทองเก็บเพชรครับ ขอบคุณครับที่เมตตาช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้ บุญกันเป็นเสาร์ของวันที่สิบสองเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ กับพิกัดเก่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องคือป่าโนนทองหมู่สามตำบลหนองคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เขาสิเริ่มจากดอน จะปูไปเขาดอนวัด แล้วก็จังค่อยหาไปเรื่อยๆครับ มาลุ้นสกันมึงละครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงพระบาที่เฮ็ดไหวและฝนเล็งนี่ ที่มีเฮ็ดอีหยังลงเหลือพอเฮาได้เก็บแหน่ ลุ้นมึงแล้วครับว่าเจ้าหน้าที่สิมานบ่ครับบ่นี้ เชิญติดตามรับชมครับ ผมดอกแรกแห่งมันโอบ่แม่นแม่คู่แรกแห่งมันครับเฮ็ดผึ่งเทียนว่าเฮ็ดผึ่งเนียนหน่อยครับ กำลังพอดีแกงครับพ่อแม่พี่น้อง ดอกงามดีอยู่ครับพุ่นนะเฮ็ดแดงกอครับ ฝนมันตกขาดหลายครับเฮ็ดไหวเดี๋ยวฝนก็เทงก็ตกนำครับแต่ว่าเฮ็ดยังจะเฮ็ดให้เฮ็ดมันเกิดห่างแห้งครับ เฮ็ดแดงกอหน่อยครับ ตอนนี้เขายังอยู่ในดอนเนี่ยจะปุยเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหลังแหล่ครับ ว้าวเฮ็ดผึ่งดำครับ ว่าแต่สีพ่อครับ ดอกงามขนาดได้ครับ ยังจะทอดอยู่ ลมปองงองครับ เฮ็ดผึ่งเขาหน่อยครับ ฝนมันตกขากหลายครับตกแต่ตีสองหมดครับ เฮ็ดผึ่งดำครับ ดอกงามขนาดนี้ครับ นะ ธรรมดาว่าจะไปขุดก้อยแหล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ฝนมันตก เกินก็สวยครับ เลยบ่กล้าไป เพราะว่าขันเอาก้อยมาเนี่ยมันต้องเฮ็ดให้เหลือภายในมือหนึ่งครับนี่มันสวยแล้วเลยบ่ได้ไปได้ตัดสินใจเข้ามาหาเห็ดลองลองเมืองราคามีเห็ดเกิดครับ เห็ดแดงกอครับ เห็ดแดงกอครับ ตอนนี้โรยครับฝนขักลาย บอกที่ใดอยู่ครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามครับเสียที่จะอยู่ดอกเดียวทนๆครับ ดื้อขนาดเลยครับบ่อยากอายเลยนี่ ใกล้ๆหนึ่งนี่ นกยังนอผู้ใดหูยักแน่ครับไฟบอกแน่นี่ งามขนาดเลยครับ เห็ดขาวดินครับดอกใหญ่ขนาดเลยครับ ดอกงามงาม แต่ที่ที่ออกห่างแห้งครับ เห็ดพึ่งขอหน่อยครับ ดอกงามดีอยู่ครับ พอแล้วครับเห็ดพึ่งขอหน่อยครับ ฝนบ่เล็งกติไข่ดอกครับฝนเล็งแห้งขนาด ครับพ่อพี่น้องนี่ก็คือปลาในดอนจะปูครับ ผมบอกทุกความอุดมสมบูรณ์แห้งขนาดครับ ปลาเห็ดที่ เอามาเก็บกันประจำเนี่ยนะครับ เสียที่ได้ฝนตกครับ เห็ดขาวดินครับ ขอบคุณหลายด้วยครับพ่อแม่พี่น้องที่อุดหนุน กอย จอยดนทองครับ บางหันกะ ตัวหน้าผ้ามวลเพิ่นสั่งไปเกือบสิบโลครับ ขอบคุณมากๆเลยเด้อครับ หนูหน้าผ้ามวล ที่ซอยอุดหนุน จอยนนทองครับ เฮ็ดลังไหลครับ ตอนนี้ก็ซุ่มหนุ่ม ก้อยอันยังเหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดโลครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งมาไหนเด้อครับไอ เพราะว่าเบอร์โทรก็อยู่ใต้ลิงก์แล้วครับ สอบถามเขามาได้ครับ เฮ็ดข้าวดินครับ นี่แหละครับพี่น้องทั้งขอบมันเป็นหยักเป็นหยักอยู่ฝนมันตกขักหลาย ตกแห้งซ้ำครับหอดตั้งคาตีสองมาจนหอดโมงหนึ่งครับแต่ก็มาตกลิ่น กำลังเศร้าวังสามโมงกว่านี่ครับ พอแล้วครับ เห็ดแดงกอหน่อยครับ ใครอยู่ครับดอกมันแข็งดีอยู่ เห็ดแดงกอครับ ดอกงามขนาดเลยครับ เห็ดลังแหล่ครับ ดอกงามขนาดเลยครับ เห็ดข้าวดินครับ ฝนกับท่านท่าที่ตกอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อพี่น้องเข้าไปยันทั่วดอนจะปูแล้วครับเห็ดเขายังบ่ทันได้พ่อแกงอยู่ครับ ลุ้นครับ ว่าสิได้ซ้ำไรครับบัดนี้ เห็ดหลังไข่ครับ รังไข่เขียวครับ ดอกงามขนาดเลยครับเสียที่ที่มีดอกเดียวครับ เห็ดน้ำฟ่านครับ เห็นครับเห็ดน้ำฟ่านครับ ในดอนจะปูได้จังมุยเห็ดน้ำฟ่านครับบ่เคยพอจักเถื่อครับ เห็นครับ เห็ดน้ำฟ่านครับ โอ้ บ่น่าเสือได้ครับบ่พอจักเถื่อได้ครับ เห็ดขาวดินครับ พออีกแล้วครับ เห็ดขาวดินครับ ช่วงบางหันนี่เห็ดกำลังที่เกิดครับพ่อแม่พี่น้องฝนผัดบัดเล็ง เล็งจน เห็ด หมอดลงอีกครับ เห็ดแดงก็น้อยครับ ดอกแข็งกระทอดดีครับ ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ดอนจะปูเขาก็ได้ซ้ำนี่แหละครับเอาที่เขาดอนวัดเบิ้งครับบ้านนี้ที่พ่อบ่ ดอนดุนครับ ครับดอกแรกแหกมานครับในดอนวัดครับเห็ดลังไข่ครับ ฝนตกคักลายครับ เหลือครึ่งหนึ่งเลย เห็ดข้าวดินครับ ซ้ำสิพอแต่ละดอกครับ ดุนครับว่าสิได้พ่อแกงบ่ครับมื้อนี้ เห็ดข้าวดินครับ พอแล้วครับเห็ดข้าวดินครับ ดุนครับว่าสิได้พ่อแกงบ่ครับมื้อนี้ ตีออกตูมมันครับ เห็ดข้าวดินครับ เห็ดเพิงแดงครับ เห็ดเพิงท่ามไหม พอแล้วครับ เห็ดข้าวดินครับ เห็ดเพิงแอครับ ปาดไปพี่น้องเห็ดเพิงแอดอกนี่ว่าสุดยอดเลยหรือว่าเห็ดเพิงคาเลือดครับ ดอกงามขนาด สุดยอดเลยครับ ตัวเหลือกำลังพอดีแกงเลยครับ เห็ดกระปุกลุกด้วยครับ เห็ดเพิงขาวครับ ว่าแต่สิบพอครับพี่น้อง กำลังอย่างกรุบๆดีเลยครับตอนนี้ ไปครับ ไปแล้วครับ ดอกงามขนาดนี้ครับนะ ไปแล้วครับ เห็ดเผิงขาวกำลังเป็นจีมันก็มี ไปแล้วครับ เห็ดเผิงขาว ว่าพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ เห็ดเพิงท่ามครับ กำลังเป็นจีมอยู่ครับ เลือดที่ไรบ่ครับ หนึ่งสอง สามสี่นี่ครับกำลังเป็นจีพอดีครับ เห็ดแดงก้อหน่อยครับ เห็ดชนิดนี้ครับเพื่อกันแกงไปนี่ย่ามเพื่อนสิแดงคือเย็นตาโฟเลยเด้อครับ ไม่ได้กินแห้งขนาดเลยครับ สีหน้ามัน เห็ดข้าวดินครับ เห็ดเผิงยังครับพี่น้องหลุ่นมั้งครับนี่ เห็ดเผิงกระเบาครับ พออีกแล้วครับ เห็ดข้าวดินครับ เห็ดข้าวดินครับ ข้าวดินครับ หลุ่นหมดแล้วครับเห็ดเผิงดำดอกนี่ แข็งบ่ บ่ได้ครับ เปื่อยแล้วครับไหวแล้ว เห็ดข้าวดินครับ ตอนนี้เข้ามาทั้งห้องขมเหมยเลยครับพี่น้องเขาจะค่อยโค้งไปทั้งดอนวัดใหม่ครับ เห็ดเผิงครับ เห็ดเผิงกระเบาครับ ปล่อยเลยครับ เห็ดแดงก้อหน่อยครับ เห็ดเผิงขอหน่อยครับ อาเพื่อนของเห็ดเผิงแอร์ร้อยเห็ดเผิงคาเลือดครับดอกงามงามครับ แกงเพิ่นสิเหนียวหนุ่มดีขนาดเลยครับ แซ่บครับ เสียที่แต่มีหน่อย มีดอกเดียวครับ เป็นอย่างน้อก็อยู่ดอกเดียวสนโทษบ่เงาบ่นอ คือบ่หาหมู่หาพวกมาอยู่นำก็จัง พ่อนาผาพ่อพื้นอยู่ คุณครับวันที่พอเฮ็ดยังอีกครับ ข้าวดินครับ ดอกงามขนาดนี้ครับ เฮ็ดออกห่างเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฝนมันเล็งคักหลาย ขออยู่ครับ ตุ่นหมูแล้วครับเสด็จพ่อเครื่องตาบ่มื้อนี้ ตอนนี้อยู่ในดอนวัดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องแต่อยู่ในทั้งสนทั้งห้องดินทรายครับ เห็ดข้าวดินครับ เห็ดข้าวดินธรรมดาครับเพิ่นนี่ออกนี่ถือป้านดอกฝ่ายเลยครับขนาดเห็ดข้าวดินยังออกหมองละดอกหมองละดอกครับ ยากครับสี่สิบพอเป็นหมู่ครับเห็ดข้าวดินก็ได้ เห็ดข้าวดินกันนะครับ วันนี้เก็บเห็ดก่อนครับมื้อนั้นฝนมาตกจังค่อยไปขุดกอยครับ ว่านไปเลาะเบิ่งปลากอยกะ เห็นแน่อยู่ครับ เห็ดเบิ่งข้าวเจ้าครับ ดอกมันไต่ดอกมันงามงามครับ ขาวจนพูนดีแห้งขนาด เห็ดเพิ่งข้าวหน่อยครับ ดอกงามดีอยู่ครับไต่ดอกมันสีเหลืองงามขนาดนี้ครับ แกงกระแสบดีอยู่ครับเสียที่เตียเป็น ดอกเดียวครับทั้งดอกหน่อย เห็ดขาวดินครับ ดอกงามอยู่ครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดขาวดินครับ ขาวดินครับดอกงามงามครับตัวนี้ครับ พอแล้วครับ เห็ดขาวดินครับ พอมองแล้วดอกครับ พอแล้วครับ ก็สิไปขุดก้อยกับมองสิไป มันอยู่ความห่วยไปครับย่านมันความบ่ได้ เพราะว่าย่านน้ำปลามันไหลหลากครับเฮ้ยมันเดี๋ยวมาเก็บเห็ดมื้อนี้ หาผมครับแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องที่มาหาเห็ดระวังนี่เด้อครับงูชนิดนี้ครับมันสีกลมกลืนครับ ใบใหม่แห้งครับ งูกระบาครับ เห็นบ่ครับ กัดคนนี้บ่หลอดได้ครับ พอแล้วครับ เห็ดคาดินครับ เห็ดเป็นขาวหน่อยครับอยู่ในซอกหลืบครับ ว้าวบ่หนาเสือครับว่าสิมาพอจังสีครับ เห็ดผึ่งข้ามครับ ดอกงามขนาดครับ เห็ดผึ่งขาวหน่อยครับ ตัวรุ่นครับจะพอเห็นอย่างนี้ครับ ปาดตัวครับเห็ดผึ่งข้ามครับ มันเกิดจะได้นี่ครับ กำลังเลยครับนี่ นี่ดอกจีมครับ พออีกแล้วครับ เห็ดผึ่งทางกำลังเป็นจีแน่อยู่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดหูไม้ อีกมือสองมือน่าสิพ่อได้เก็บอยู่ครับ พออีกแล้วครับ กระปุกลุกอยู่ครับตัวนี้จนมันเปื่อยครับฝนตกใส่คักหลาย เห็ดผึ่งท่านวันนี้สุดยอดเลยครับ อือ ดอกไงขาไงดีครับ ข้าวดินครับ ตอนนี้เขายังอยู่ในดอนวัดอยู่เด้อครับกำลังหาโขงครับครับ รุ่นครับ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ เอ็ดข้าวดินครับ เอ็ดข้าวดินครับ ดอกงามดีอยู่ครับ ปล่อยแล้วครับ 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 อยู่ทั้งโพนตั้งกองยากแข้งครับ เห็ดข้าวดินครับ เห็ดข้าวดินมันเอาเสียบเห็ดจะได้กระไดนะครับจุบแป้งทอดกับแสบเพื่อกันครับ แกง มกหนึ่งเห็ดเบิดครับ เพราะว่าเป็นเห็ดที่สุกเร็วครับ เห็ดขาวดินครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเขาไปทัวร์แล้วครับ สามไม้ของเขาหมดนี้ครับ บายแล้วครับ มาเบิ่งผลงานของเขาครับมัน ได้เครื่องตาอยู่ครับ ถือว่าหมาอยู่ครับช่วงเฮ็ดว่ายอย่างสี่ครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องมาน้ำบอกครับจะในห้องเก็บเพชรให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจอนันทองจนจบครับ ขอบคุณครับที่เมตตาช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้ กันมากก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอยนันทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพอด้วยความสุขความเจริญถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับ กราบสวัสดีครับ